โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมันครับสตุ๊ดการ์ดอันดับ เจ็ด จะเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกทีมจ่าฝูงสตุ๊ดการ์ดสามสิบหก แต้มจากการชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ไป เจ็ด เกมล่าสุดบุกเสมอฮอฟเฟนไฮม์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับเซบาสเตียนฮัวเนตมีตัวเจ็บเป็นตัวเดิมๆครับแกนหลักก็เลสเนอร์นูเบลเป็นประตูนะครับเกมรับยูเลียนชาบอตตรงกลางมีแอนเจโลสตีเลอร์เล่นกับอาตาคารคาราซอตัวตุรกีนะครับนารุก็มีคริสฟูลิกข้างหน้าก็มีตัวเลือกทั้งเอมิดินเดเมโลวิชเดนิสอุนดาฟนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับบาเยิร์นจ่าฝูง ห้าสิบแปด แต้มจากการชนะ สิบแปด เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มแฟรงก์เฟิร์ตมา สี่ต่อศูนย์ นะครับแวงซองกอมปานีไม่มีดาโยอุปาเมกาโนกับโยซิฟสตานิสิตที่ยังเจ็บนะครับประตูเป็นนอยเออร์ครับเกมรับเอริกไดเออร์คู่คิมมินเจนะครับตรงกลางโจชัวกิมมิชนารุก็คิงซี่โกมองไมเคิลโอลิเซ่จามามูเซราข้างหน้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับนัดแรกเจอกันบาเยิร์นเปิดบ้านถล่ม สี่ศูนย์ ครับคู่นี้ตามหน้าเสือบาเยิร์นบุกมาเป็นต่อครับแม้จะว่าไปบาเยิร์นสถานการณ์ล่าสุดนำเลเวอร์คูเซ่นในลีก แปด แต้มในขณะที่สตุ๊ดการ์ดเองอยู่ในช่วงที่ฟอร์มเริ่มหลุดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกมในบ้านก็ยังพอที่จะเหนียวแน่นนะครับแล้วก็จุดหนึ่งที่น่าสนใจคือบาเยิร์นเนี่ยเดี๋ยวจะมีเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์รออยู่ซึ่งจุดเนี้ยคือพี่เจตมองว่าจะเป็นจุดที่บาเยิร์นกังวลเหมือนกันนะครับเกมแบบนี้ยังน่าวัดใจสตุ๊ดการ์ดในบ้านครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสยื้ออยู่ครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยหรือแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวนะครับให้เชียร์สตุ๊ดการ์ดเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย